แมทเปิดภาพคู่สงกรานต์เรียกว่ายังคงเป็นบุคคลที่มีผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจสำหรับกรณีของแมท ภีรนีย์คงไทยที่ได้ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสงกรานต์เตชะณรงค์หลังจากที่เจ้าตัวโดนกระแสดราม่าต่างๆนานาจากสังคมอย่างหนักต้องบอกเลยว่าปัจจุบันความรักของทั้งคู่ดูจะทวีความหวานมากขึ้นเรื่อยๆควงกันไปเที่ยวอยู่บ่อยๆอีกทั้งไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ดูจะใกล้เคียงกันทำให้ชีวิตยังคงแฮปปี้และมีความสุขไม่น้อยล่าสุดสาวแมทลงภาพคู่สงกรานต์แสงส้มจากขอบฟ้าโรแมนติกหวานเหมือนพรีเวดดิ้งเลยทีเดียวโดยจากภาพนั้นแมท ภีรนีย์เกี่ยวก้อยสงกรานต์ไปเที่ยวกัมพูชาพร้อมกับเพื่อนสนิทมิวนิษฐาและสามีมีภาพสวยๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นเยอะมากเรียกว่าตามกดไลค์กันแทบไม่ทันเลยทีเดียวและอีกหนึ่งที่บอกว่าแฟนคลับกดไลค์ให้รัวๆไปเลยกับภาพคู่สงกรานต์แมทนั่งดูพระอาทิตย์บนเรือเป็นภาพโรแมนติกที่สุดซึ่งแมทได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่าพอเรือมาหยุดให้ตรงนี้มองออกไปเป็นเส้นขอบฟ้ารอดูพระอาทิตย์ตก magic moment มากๆค่ะเรียกว่าหวานไม่แผ่วกันเลยทีเดียวนะคะ